สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สวัสดีเพื่อนๆ จากสวนน้อยจ้า โอ้ ช่วงนี้ก็เริ่มจะอากาศลมหนาวลมพัดวีวีมาแล้วเด้อจ้าเพื่อนๆ อากาศกำลังอบอุ่น กำลังดีจ้า นี่จะเป็นผักบุ้งจ้า ผักบุ้งที่เฮาตัดไปก็ เพิ่นก็เริ่มโตขึ้นมาอีกแล้วจ้าเพื่อนๆ เนี่ย ผัดก็แซ่บอยู่จ้า เอาไปผัดใส่น้ำมันหอย ใส่พริกจักหน่อยเนี่ยจ้าเพื่อนๆ ก็แซ่บอยู่ ผักบุ้งเนาะจ้ะเนาะ เก็บไปกินหลายเทื่ออยู่จ้า แล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบสีเขียวแหน่ มีกุ่มมะระแหน่จ้า คิดว่าจะบ่โตแล้วจ้า ลมหนาวมาแล้ว คงจะโตได้แค่นี้แหละจ้าเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวเราก็เบิ่งไปก่อน ถ้าเบิ่งบ่นี่ก็จะได้รื้อออกไปเลยจ้า ไปเฮ็ดปุ๋ยได้จ้า บ่ได้ไปถิ่มเนาะ นี่จ้า เราอาจจะมาปลูกช้าเกินไปก็ได้ เดี๋ยวปีหน้าเราอันนี้ใหม่จ้า เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง แวะเบิ่งต้นมะระต้นบวบแถวนี้ก่อนจ้า บ่เป็นนี่จ้าเพื่อนๆ ดอกก็บ่มีจ้า เนาะ เดี๋ยวเราจะลองปลูกไปเรื่อยๆ จ้า นี่ก็จะเป็นต้นข้าวโพดแห้งกับนี่ต้นอ้อยจ้า ที่เห็นใบเขียวๆ นี่จ้าเพื่อนๆ โอ้ สูงคัก แต่ว่าเบิ่งลำเพิ่นก็ทันได้โตปานใดนะจ้าเนาะ เดี๋ยวจะได้มาลอกใบอันแห้งๆ ออกให้เพิ่นอยู่จ้า นี่ก็จะเป็นกลุ่มของถั่วพูแหน่ เข้ามาฝั่งนี้ก็จะเป็นพริกจ้าเพื่อนๆ พริก ต้นพริก ผักปังมาพันไว้หมดจ้า พริกก็เลยบ่ค่อยโตปานใด นี่จ้า ต้นพริกจ้า เนี่ย ได้ส่ำนี้แหละจ้าเพื่อนๆ ปีนี้ อยู่สวนบ้านย่าก็กำลังเป็นดอกเป็นหน่วยคือกันจ้า รอบที่สองของเพิ่นเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า ต้นพริกบ่ค่อยดกปานใดดอกจ้าเพื่อนๆ เนาะ ปลูกได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วจ้า แล้วก็มาอีกฝั่งนี้ก็จะเป็น จ้าเพื่อนๆ ฟากมาทางนี้ก็จะมีเปปิโนเมลอนจ้ะเนาะ ที่ว่าหมู่คนบราซิลเพิ่นตัดกิ่งมาให้ ปักชำมาให้จ้า สุก็เอามาปลูกเลยจ้าเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นต้นกล้วยจ้า โอ้ย ต้นกล้วยปีนี้ นี่เป็นปีที่สองของเพิ่นจ้า สิได้มาตัดใบอยู่จ้าเพื่อนๆ เอาใบเพิ่นไปเฮ็ดขนมจ้า แล้วก็มีต้นเก่าเพิ่นมีต้นหนึ่งเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ป่งหน่อมาอีกสองจ้า อ้าว นี่เห็นบ่เพื่อนๆ มีหน่อกล้วยใหม่มาอีกจ้า หนึ่งต้นบ่ หนึ่งต้น โอ้ หน่อกล้วยใหม่ดีใจเนาะจ้า อันนี้สอง ต้นที่สอง เดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อน จะมีขึ้นมาอีกบ่ แต่ว่าอันนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว บ่รู้ว่าเพิ่นจะรอดบ่จ้า ถ้าเพิ่นรอดในปีหน้าเฮาก็สิได้มีต้นกล้วยหลายต้นจ้าเพื่อนๆ เนาะ ต้นกล้วยบ่รู้สายพันธุ์เด้อจ้าเด้อ เพิ่นเอาให้จ้า เดี๋ยวย่างเบิ่งไปก่อนเนาะ เนี่ย ต้นที่ว่าเพิ่นเอามาให้ เฮาก็มาปลูกต่อจั่งซี้จ้า จ้าเพื่อนๆ กล้วยบ่ได้กินหน่วยเฮาก็ โอ้ เพิ่นใหญ่ขึ้นหลายเติบอยู่จ้า ใบสอยหมด ลมหนาวกำลังมาจ้า เดี๋ยวสุจะได้มาตัดใบเพิ่นอยู่จ้า นี่ต้นที่สอง เดี๋ยวหาเบิ่งดู หาเทื่อมีอีกเนาะจ้า โอ้ หน่อเป็นตาฮักบ่จ้าเพื่อนๆ หน่อกล้วยใหม่ หนึ่งต้น สองบ่ สองหน่อ มีอีกบ่จ้า เดี๋ยวเฮาหาเบิ่งไปเรื่อยๆ ก่อนจ้าเพื่อนๆ เอานี่เด้ โอ้ สามหน่อแล้ว โอ้ คักขนาด ป๊าดโถ สามแล้ว ขึ้นมาสามจ้า เดี๋ยว โอ้ ดีใจ ดีใจ สามหน่อ หน่อกล้วยใหม่จ้าเพื่อนๆ โอ้ ขนาดเลย มีกำลังใจปลูกต่อจ้า จ้า แล้วมาฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่วพูจ้าเพื่อนๆ โอ้ ดอกหลายคัก เป็นดอกตูมน้อยๆ อยู่จ้า ถั่วพู นี่จ้าเพื่อนๆ แล้วก็จะมีอัญชันแหน่เนาะ ปลูกแซมกันไป นี่จ้า ว่าเป็นดอกหลายจ้าเพื่อนๆ แต่ว่าเห็นเป็นหน่วยน้อยอยู่ หน่วยสองหน่วยอยู่จ้า หลายบ่นี่แหม นี่จ้า เนี่ย มีหน่วยอยู่เนี่ย เป็นหลายอยู่ดอก ดอกตุ่มๆ เพิ่น นี่จ้ะ มีหน่วยน้อยๆ ของเพิ่นอยู่จ้ะเพื่อนๆ ถั่วพูเนาะ โอ้ มีลุ้นอยู่จ้ะ มีลุ้นอยู่ ลมหนาวกำลังมา ช่วงหน้าร้อนปีนี้ฮ้อนคักอีหลีจ้า ฝนก็บ่ค่อยตก ผักก็ปรับตัวยากเนาะ โอ้ เป็นดอกหลายอยู่จ้าเพื่อนๆ โบ้ย ขนาดเลย นี่ถั่วพูจ้า ถั่วพูนี่จะเป็นที่ว่าเฮาได้เมล็ดพันธุ์จากปีที่แล้วนะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ของเพิ่นนี่เอามาปลูกต่อจ้ะ เอาปีต่อปีจ้ะ ถั่วพูจากสวนพวกสวนนี้เนาะ เบิ่งแหน่ กำลังเป็นดอกงามๆ อยู่จ้ะ เนี่ย เฮาสิได้กินหน่วยบ่นี่ เพิ่นจะโตทันลมหนาวบ่จ้ะเพื่อนๆ โอ้ สะออนเนาะจ้า ดอกหลาย ช่วงหน้าร้อนนี่ หดน้ำให้จนว่าจะบ่อนนี่ คิดว่าเพิ่นจะบ่รอดแล้วจ้ะ ถั่วพูน้อยกำลังมาจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาลุ้นต่อว่าเพิ่นจะรอดหน้าหนาวให้สุบ่จ้ะ โอ้ เบิ่งแหน่ เต็มอยู่ทั้งสองข้างเลย ดอกเพิ่นเนาะ นี่จ้ะ ทันได้บานจ้ะเพื่อนๆ นั่นมีดอกอัญชันแซม ปลูกผักแซมกันจ้ะ ที่น้อยๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นดอกถั่วพูจ้ะ โอ้ มีกำลังใจในการปลูกอยู่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ หดน้ำก็แล้วแต่โอกาส ถ้าได้มาสวนก็จั่งได้หดเด้อจ้ะ จ้าเพื่อนๆ เนาะ ต้นอ้อยก็เริ่มจะสูง คิดว่าจักหน่อยก็คงจะได้มาตัดแล้วจ้า เดี๋ยวจะหาโอกาสมานี่อยู่จ้าเนาะ คงสิว่าพอกินแล้วแหละ เบิ่งลำเพิ่นก็เริ่มแก่แล้วจ้ะเนาะ เป็นลำเขียวๆ เข้มขึ้นมาแล้วจ้ะ ต้นอ้อยก็บ่ได้ดูแลอิหยังเพิ่นหลายจ้ะ ดูแลง่ายๆ เพิ่นสูง พอฤดูใบไม้ผลิจั่งซี้จ้ะ เพิ่นก็จะป่งขึ้นมาเองเนาะ ตามธรรมชาติของเพิ่น เพิ่นป่งขึ้นมาจากความสูง หรือเพิ่นโตประมาณบ่ฮอดศอกจ้ะ สุก็จะมาให้ปุ๋ยขี้ไก่เพิ่นรอบหนึ่งจ้ะ จากให้ปุ๋ยขี้ไก่แล้ว พอเพิ่นใหญ่จักหน่อย เราก็มาลอกใบแก่ๆ ออกให้เพิ่นน่ะจ้ะ นี่เนาะ ลอกใบแก่ๆ เพิ่น ใบเพิ่นเราก็บ่ถิ่มจ้ะ สุก็เอาไปวางกลบหน้าดินให้เพิ่นอีกต่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ อ้อยนี่จะบ่รู้สายพันธุ์เด้อจ้ะ เป็นอ้อยที่ว่าสั่งมาจากโอกินาวาจ้ะ เพิ่นเป็นเฮ็ดตัดเป็นท่อนขายจ้ะ พู้นเนี่ยเบิ่งต้นกล้วยเฮานี่จ้ะ เดี๋ยวจะได้มาตัดใบเพิ่นอยู่จ้ะเพื่อนๆ เนาะ ถึงเฮาบ่ตัดออกเพิ่นก็แห้ง หน้าหนาวมาเพิ่นก็แห้งจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นแห้งไปเองเนาะ เดี๋ยวจะมาตัด นี่แหละจ้ะ ต้นอ้อยก็จะเป็นแบบนี้ ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ